จ้ะ หลังจากปลูกต้นไม้แล้ว อันปลูกผักย้ายหลุมผักให้แล้ว ย่างมาเลาะเบิ่งอันโพนเห็ดพะนะพี่น้อง ว่าเห็ดบ่ทันได้เกิดติพะนะ เอาละค่ะทำความสะอาดอีกแล้ว นี่ถุงอันนี้ก็ขาดแล้วบ่ทันเอาถุงมาเปลี่ยนอยู่ ถุงแยกขยะลูก ตัดแต่งกิ่งแล้วค่ะบัดนี้ อื้อยุงคือหลายแล้วคุณ เบิ่งว่าเราสิเฮ็ดอิหยังต่อ หลังจากที่ปลูก
มันเป็นต้นแปลกๆแบบนี้เนี่ย
ผักปลูกได้แล้ว
ใหญ่ขึ้นมาคนมาขอซื้อ เฉยเลยนี่
<laughs>
บ่แม่นธรรมดาเด้ต้นไม้
ค่อยเบิ่ง
เฮ็ดให้มันเป็นรูปแปลกๆประหลาดจั่งซี้เอ้า เผื่อเขามาขอซื้อ
เอาไว้ถ้านั่งเล่น
ไปปลูกนำปั๊มน้ำมันนั่น
ต้นมะยม ป่ายางนาแต่ย่างเลาะแต่ว่าแม่นสิมีเห็ดขึ้นมันสองปีแล้วเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง มันซัดขึ้นซัดขึ้น
มันยังต่ำอยู่หยังดอกข้อยมีแมคโครข้อยก็ขนดินเข้านี่ก็ เอาเชื้อมาลงก็ได้แล้ว
น่ะเบิ่งดูล่ะมัน
ตอนนี้มันยังต่ำ
มันซัดขึ้นซัดขึ้นเด้น่ะคุณสังเกตเบิ่งบ่ พู้นน่ะ
บ่มีแมคโครเนาะ จั่งซี้ข้อยก็ยู้เข้าไปได้แล้วนี่ ตบแต่งพวกนี้
เบิ่งพู้นน่ะ
ก็เอาดินมาแล้วก็เอาไปเข้าในหั้น ลอกขุดลอกโยนขุดลอกโยนให้มันเป็นร่องอ้อม
มันกลายมันมันกลายตายแล้วล่ะเนี่ย
มาสูนซุมโปงกูแท้
มันยังส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะส่ำนี้
เนาะ
เบิ่งดูล่ะ
สีแม่น
การแปลนบ่ค่อยมันบ่ได้มาเก็บกินทางนี้เบิ่งพู้นล่ะ
ต้นใดก็แล้วแต่อยู่หั้นบ่ว่าสิต้นยูคงยูคาถ้าแม่นมันเบิ่งแล้วมันบ่นี่ข้อยก็สิเอาแมคโครลก
อ๋อ จักว่ามีหมากแต่เหิง
บ่ได้ยาก
บ่ได้ย่างมาทางนี้จักเที่ยจัก
บ่คิดยากกับมันจักเทื่อต้นไม้
มันเป็นหมากอยู่แต่บ่ได้มากินจักเที่ยพี่น้องมากิน มาซิมเบิ่งเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวแล้วก็แล้วไปมัน แต่อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะ อ่ะบักขามแปร คันบ่นั่นก็สิได้ตัดทิ้ง
มันบ่ปานใดวะ
หมากบ่สมบูรณ์ปานใดมันถึงมันบ่ค่อยได้ดูแลมันนะคุณบ่คือทางพู้น เป็นป่าดงดิบเลยพี่น้องมึงป่ะ
โอ้ข่อยมาข่อยสางถิ่มหมดเลยนี่ สิจงไว้แต่เฉพาะต้นที่มีประโยชน์อันใดมันบ่นั่นข่อยก็สินั่นคือตอนนี้ข่อยบอกละก็ละไว้ก่อน
นั่นแหละ
บ่ต้องไปกังวลมันเรื่องต้นไม้ไม่ยาก
เป็นป่าไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าร่มรื่นดีเลยจ้ะ เป็นป่าจังซี่ก็ได้ ไป เออพอหมอดเราเฮ็ดหยังอีกบัดนี้ ตัดแต่งกิ่งเจ้าของ ต้นไม้เรียบร้อย
ยังสู้รถแมคโครได้อยู่เทื่อ สร้างมันยังสู้บ่ได้เนาะแมคโคร
ลุยใส่ยอดซะเนาะลุยใส่ยอดซะเนาะ แขนเดียวตอกเนาะของเตยแหม ข้างที่บ่มีกำลังตอก
เฮ็ดไว้ก็สิบ่ยั้งพี่น้องเอ้ย
มาตัด นี่ล่ะ แต่ก็เฮ็ดไว้ได้ส่ำนี้ล่ะ
คนมันบ่คือกัน
สิบ่เหลียวเห็นอยู่หรือ อัน
คนมันมักบ่คือกัน
ไม้ที่ล้อมก็ได้มันก็
คนมันมักบ่คือกัน
พู้นน่ะ กินด้วยสูงๆน่ะคุณ บักยม
มันคือเน่าหมดทุกลูกจั่งซั้น
บักม่วง ว่าอัน
ฮะ
เก็บไปแล้วหวานอยู่ หน่วยคันมันสุกมันหวานอยู่อันนี้บ่ได้เก็บไปมันแก่แล้วมันก็
เน่าถิ่มหมด
เน่าตัวนั้นมันแตกอ่ะมันฝนตกอ่ะมันฉ่ำน้ำเนาะ ก็ปล่อยมันแตกมันร่นไปนี่ละเพีย เฮ็ดจั่งใด
หวานอยู่
เราได้
แดงมันมานำอันนี้
มาน้ำยา พี่มิวเพิ่งตื่นพี่น้องไปเฮ็ดงาน อันนกก็เอา หญ้านี่มาเฮ็ดเต็มอยู่พี่มอดเราได้ต้นเนี่ยจ้ะ หอมแขวเลื่อยพี่น้องมันหลายๆ คือจังปีที่แล้วที่เตะไทยเบิ่งนะที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้หลายๆจ้ะ ตอนนี้เอานี่มาถมมัน ส่วนที่มันเหลือมันก็เหลือเนาะจ้ะ เราย้ายไปปลูก เนี่ย มันหลายๆมันขึ้นหลายๆ ปีนี้เอาดินมาถมมาแล้วมันบ่เห็นมันจ้ะแต่มันก็จะยังเหลืออยู่ พี่ไงคุณ อยู่พุ่นก็มีนะหม่องต้นหม่องมีเจ้าเห็นหม่องมีเจ้าไป
โอ้ยมองในดินถมถิ่มหมดเนาะ
บ่เป็นหยังดอกมันหลายอยู่เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่น้ำมันนี้มันขึ้นมาเบิดละเดี๋ยวมันก็ขึ้นจ้ะ เจ้าเห็นหม่องมีเจ้าไป
ไม่ได้บอกเขา หน่วยใหญ่บ่
เราบ่ทันได้เห็นบักมี่แล้วพี่น้องเราปลูกไว้จักว่าสายพันธุ์หยังบุ
หน่วยใหญ่อยู่ตัวนั้น
เอาย้ายหม้องไปปลูก นี่จ้ะ นี่เตยมาเฮ็ดเบิดเลยนะพี่น้อง มาเฮ็ด ทำความสะอาดออกเบิด เหลืออยู่นิดนึงนะจ๊ะตรงนี้แหละว่าให้ได้เอาออกนะจ๊ะ เตยปวดแขนเนาะแต่ปานนั้นก็ค่อยๆเฮ็ดเอา
หน่วยใหญ่อยู่ตัวนี้ มันสิบ่ได้กินหน่วยปลาโต
<laughs>
โอ้หน่วยใหญ่แล้วสวยด้วย
สายพันธุ์หยังก็ว่าที่เป็นบ่มีหนังอยู่เด้ว่ามันขึ้น
อืม
เพิ่นน่ะ
ขึ้นรถ
มันมาขึ้นอยู่นำหมู่นี้อีก เพราะว่าเตยเคยปลูกตอนนั้นแปลงผักเขาเคยอยู่นี่เด้ ตอนนั้นแต่แปลงผักเตยอยู่เคยอยู่นำหมู่นี้นะพี่น้องแล้วบัดนี้อันนี้มันบ่ค่อยได้ใช้ บ่ค่อยได้กินมันมาขึ้นอยู่พี่อีก ให้เราย้ายขึ้นมาย้ายขึ้นมาคุณย้ายขึ้นมาให้เบิดเลย เพราะว่าดอกมันหล่นอยู่ฮอดไสมันก็ขึ้นฮอดนั่นแหม เนี่ยค่ะ ดอกเขาร่วงไปถึงไหนมันก็เกิดถึงนั่นถ้าเบิ่งตอนอันที่เจ้าไปปลูกไว้ในกระถางต้นมะกรูดนะ ที่เอาใส่ต้นมะกรูดไว้ ดอกมันหล่นมันก็สิไปขึ้นอยู่นำมันนั่นอีกเด้อบัดนี้เต็มอีกถ้าเบิ่ง
ปีหน้าดกกว่านี้ ไปเบิ่งเด้อ
มันแต่ชมพู่ก็ดกเด้อล่ะ
อันใดก็แล้วแต่ที่ข้อยปลูกจะดกมาก
อืม
เนี่ยอันนี้กินบ่หวาดบ่ไหวนี่แค่ต้นเดียว
ปีปีที่แล้วต้นเดียวกินบ่ไหวอีหลีพี่น้องจ๋า กินบ่ไหวอีหลีต้นเดียวปีที่แล้วปี
พันธุ์ภูพานซ้ำเบิ่งดูนี่เป็นร้อยๆแล้วนี่
เอ้า ติ ติดหมากแล้วติ พาพี่น้องติดหมากแล้ว
เป็นร้อยๆลูกแล้วน่ะ
ติดหมากแล้วปีที่แล้วก็สมบูรณ์อยู่เด้
พันธุ์ภูพานอร่อยมากพันธุ์นี้ อร่อยกว่าพันธุ์ปากช่องไปอีหลีว่าอีหลี
พันปากช่องกับที่เจ้าแยกออกกันเด้ มื้อนั้นเด้ อยู่ใต้ต้นมะม่วงเด้
เราก็มีความสุขกับการที่เราได้อยู่แบบนี้เนาะ อันนี้พยายามดัดเพื่อให้มัน แทงยอดหนีออกจากต้นนี้
อันนี้กิ่งเล็กๆนี่ค่อยตัด
มันก็ไปได้ซ้ำนั่น
ค่อยแกะออกไปพ่อค่อยซักผ้า
อืม
ผักบุ้งก็เกิดแล้วพี่น้องผักบุ้งที่เราปลูกไว้ว่าซ่านผักบุ้ง
บ่นั่นแล้วเพราะว่า อยากให้มันเต็มเนี่ย
เต็มกับไว้ได้เก็บกินนี่ลีนี่แล้วผักบุ้งอ่ะ
ปลามันจะได้มีที่อยู่ด้วย
เอ้า อันนั้นแม่นหญ้าหรือตะไคร่น่ะโอ้อันนั้นหญ้า อันนี้ตะไคร่ อันนี้ตะไคร่อันนั้นหญ้า ยามมื้อคืนเดี๋ยวบ่เห็นหุง ยามมื้อแลงนะที่เตมาตัดมาเฮ็ด
ที่เอาออกได้หมดนี่แมคโคร
ทำความสะอาด อืมเตมานั่งเคี่ยวเองก็ได้ละนี่เห็นบ่พุ่นน่ะ เคี่ยวบัดนี้ว่าสิเอาขึ้นมาไว้แต่เผามัน
บ่ว่าต้นไม้วะ
พวกขยะพวกนั้นว่าสิเอาเก็บขึ้นมาเผา สิจงไว้แต่ใบไม้ ใบไม้ก็เคี่ยใส่ต้นไม้ไว้มัน เป็นปุ๋ยอยู่นั่นน่ะใบไม้พวกมันน่ะ ต้นสัก สี่ปีเปิด ต้นนั้นปลูกแซมมั้งนั่นน่ะ นั่น ต้นข้างพี่หมอน่ะปลูกแซมน่ะจะที่หลังหมู่ นี่แหละ คันเราอยู่ก็ได้เฮ็ดอันนี้ เฮ้ย เห็ดหูหนูคุณ เห็ดหูหนู ยื้อเห็ดหูหนู
บักลายหนึ่ง
บักหลายหนึ่ง พูน่ะพูน่ะ ป้าดเห็ดหูหนูเกิด เอาเขาไม่ได้กินเห็ดปวก <laughs> แต่มีเห็ดหูหนูขึ้น นี่ นะคะ ถ้าเราอยู่สิล่ะเราก็ได้เฮ็ดงานอันนี้แต่เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง แขนข้างเดียวเนาะ
เอาเห็ดหูหนูเด็ดนั่นดิ
เฮ้
เก็บเลย นะบักลายหนึ่ง
อุ้ยมันดอกเล็กอยู่คุณ มันเพิ่งขึ้นตัวเนี้ย เนี่ย มันเพิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนคุณ ว่ามีเห็ดหูหนูกินเสย กินได้เสย หลายอยู่แต่ว่ามันเพิ่งขึ้นจ้ะพี่น้องจ๋ามันดอกเล็กๆอยู่ นั่นน่ะ เนี่ย เต็มเลยจ้ะ เนี่ย อันนี้ดอกเฒ่าแล้ว เป็น ดอกที่มันกำลังขึ้นน่ะพูน่ะพูน่ะ พูน่ะดอกเล็กๆก็เต็มเลยจ้ะนั่นน่ะ นี่ ไม่คิดว่าจะเจอไม่คิดว่าสิมีเห็ดหูหนูเด้อจ้า เหลือตรงนี้แต่ยังไม่ได้เก็บกวาด เดี๋ยวก็เก็บกวาดนะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ บ่คิดว่ามันสิมีเห็ดหูหนูให้เราเห็นเนาะส่วนมากสิเห็นตั้งแต่อยู่ใน ถุงที่เพิ่นเฮ็ดขาย อยู่ทุ่งนาเรามีเห็ดหูหนูจ้ะรอเห็ดแต่รอแต่เห็ดปวกเกิด อืมนั่นแหละ คันเราอยู่เราก็ได้แต่งกิ่งต้นไม้แล้ว อันใดที่มันหนักๆแต่เฮ็ดบ่ได้ก็ให้เรามาเฮ็ดให้จั่งซี้ล่ะจ้ะ อ่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าจะค่อยพบกันคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ลาวอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า สวัสดีจ้า